ก็อาจจะมี ฝุ่นมากระทบบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรครับ ยังสดชื่นอยู่นะ เป็นไงครับท่านเลขามีอะไร
เป็นไงบ้างท่านรอง
ง่วงนอนครับ
อ่าออกวิดีโอนะ ฮะรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับเด็กมาเยอะดีครับ
เออ
ไงก็ต้องอดทนกันนะครับ
อันนี้อะไรครับเนี่ย อาราน่าฮะ
อายิ้มหน่อยสาว
อ๋อนี่แหละเป็นวิดีโอ
วิดีโอ
เอ่อ อันนี้อันนี้ก๋วยจั๊บใช่ไหม ก๋วยจั๊บ อันนี้ผัดหมี่
เอาดีมานี่เอาไหน เอาไก่เดี๋ยวหมดแล้วครับ
อ่า
เอาเด็กๆมาเหรอ
เอาเด็กๆมาครับ
นี่ดูตะโกนอ่ะ
อร่อยไหมลูก อ่ะอร่อยนะกินอะไรเนี่ย อ๋อ
ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ
ไปจับ
อ้าวอายิ้มหน่อย ถ่ายวิดีโอ ทำกินเองนี่ทำกินเองนี่ทำให้เด็กกินเนี่ย อันนี้แจกอะไรครับเนี่ย
สายไหมครับ
สายไหมนะครับ
สายไหมพูดชัดๆออกอากาศ
อันนี้ออกอากาศนะ ออกเป็นวิดีโอ
ช่องไหนครับช่องไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวช่องคืนนี้แหละอันนี้ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่นี่ใครเนี่ย ช่วย present นะ
พัญญาผมครับ
ระยะอ๋อด็อกอะไรครับด็อกอะไรนี้
ล็อกห้าสิบครับ
ด็อกห้าสิบนะ
ครับผม
นี่ที่ไหนครับเนี่ย โตต้าอุทัยนะฮะ นะ แจกอะไรเนี่ย
แจกผลไม้ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยใครเนี่ย
ไปไปไปสวยน้องน้ำหอม
อ๋อ
น้องตลอดนะ
ปากกา ปากกาเขาขาย
มานี่มานี่
นี่แจกอะไรครับเนี่ย
ฮะ
แจกอะไรครับ
โดนัท
โดนัทอ๋อด็อกด็อกอะไรครับเนี่ย
สามเจ็ด
ด็อกสามเจ็ดนะแล้วแล้วคนนี้ใครเนี่ย
เด็กข้างบ้านคนใช้
อ๋อของคนข้างบ้านอ๋อเห็นมาด้วยทุกปีเลย ฮะ
มันใช้ผม ผมไม่ใช้มันหรอก
เอาอะไรลูกลูกชายเอาอะไรคะ เอาสีอะไรคะ
นี่แจกอะไรครับ อ๋อน่ากินนะ นี่ด็อกอะไรเนี่ย ด็อกตีแปดนะ
สวัสดีครับก่อนลูก
อ้าวสวัสดีครับ ออกวิดีโอหน่อยฮะนี่ด็อกอะไรครับ
ด็อกสี่เก้าครับ
เอานี้เรามาแจกครับเนี่ย
วันนี้วุ้นมะพร้าววุ้นจากกรุงเทพนะครับวันนี้อร่อยมากเลยครับ
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ใครครับเนี่ยคนนี้เนี่ยคุณคุณนั่นเนี่ย
หมา
ฮะ
เมียหมา
เมียหมาโอเคฮะ อันนี้ด็อกอะไรครับเนี่ย ฮะฮะวิดีโอครับวิดีโอ ฮะด็อกอะไรครับ
ห้าหนึ่งครับ
ด็อกห้าหนึ่งนะแจกอะไรครับเนี่ยแจกอะไรครับ
ไหมคะ
ไหนฮะ
นมด้วยนมด้วย
โอ้ เอ้า
นมมาจ๊ะ อร่อยไหมเนี่ย
เร็วไอติมจะละลายหมดแล้ว
อะไรลูก
นี่อันนี้จากกลุ่มไหนครับ
หยิบมาเลยครับ
นี่จากกลุ่มไหนฮะเนี่ย
มาสระบุรีครับพี่
สระบุรีนะครับ ครับเอาอะไรมาแจกครับวันนี้
แจกนมครับนมนม
น
นม
โอ้
หยิบมาเลยค่ะคนละกล่องหยิบมาเลยค่ะ
ใส่เป้าไว้เลย
เอ๊ะตามพี่บีไป ไปตามพี่บีไป
สัมภาษณ์หนุ่มเชียงใหม่นะครับ หนุ่มหนุ่มเชียงใหม่ครับ ลงวิดีโอนะฮะ เป็นไงบ้างครับ
สนุกดีครับ
มาปีนี้ปีแรกป่ะฮะ
ปีแรกครับ
อ๋อ
ปีหน้าจะมาเลยครับคาดว่าจะคาดว่าจะมาครับ บ้านบ้านบ้าน
เลยเลย
ไม่แก่นะยังไม่แก่